สภาวะอากาศที่น่าสนใจ พยากรณ์อากาศเตือนภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่าง ฝนถล่มหนัก อุตุนิยมวิทยากรเตือน 8 จังหวัดเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน ในช่วง 24 ชั่วโมงถัดไปภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างจะประสบกับฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่กรุณาประเมินภัยอันตรายและเตือนชาวบ้านที่อาจได้รับผลกระทบในจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาพังงาภูเก็ตและกระบี่เพื่อระมัดระวังการเดินทางในบริเวณที่มีน้ำท่วมขังมรสุมที่ค่อนข้างแรงกำลังพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างรวมทั้งมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปานกลางกำลังพัดผ่านภาคใต้ตอนบนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบน แต่ที่น่าสนใจคือความแตกต่างของสภาพอากาศในภาคต่างๆของประเทศไทยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสพร้อมกับฝนเล็กน้อยบางแห่งเนื่องจากมวลอากาศเย็นปานกลางจากประเทศจีนเริ่มอ่อนลงขอให้ประชาชนบริเวณนี้ดูแลสุขภาพอย่างดีโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และนี่คือสิ่งที่สำคัญภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสพร้อมกับมีเมฆและฝนเล็กน้อยบางแห่งขอให้ระมัดระวังในการเดินทางโดยเฉพาะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และสิ่งที่น่าสนใจอีกประการภาคใต้ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียสขอให้ชาวเรือในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในสภาพฝนฟ้าคะนอง อย่างไรก็ตามการพยากรณ์อากาศอาจมีความแตกต่างกันไปและสภาพอากาศอาจเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นการติดตามข่าวสารอากาศล่าสุดจึงเป็นสิ่งสำคัญมีความเต็มใจในการเตือนภัยและประเมินภัยอันตรายเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุหรือผลกระทบที่เกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว และนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบการเตือนภัยอากาศเป็นการช่วยเหลือให้ประชาชนเตรียมความพร้อมและประเมินภัยอันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามการเตือนภัยอาจทำให้บางคนรู้สึกวิตกกังวลหรือบางครั้งอาจทำให้บางคนไม่สนใจคุณคิดว่าการเตือนภัยอากาศควรมีการปรับปรุงอย่างไรเพื่อให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด